เพื่อไปซ้อม
ว้าย
กินพาราเพื่อไปซ้อมเพื่อไป weight แล้วก็ weight เสร็จปุ๊บกลับมาไอ้เหี้ยไข้แดกใหม่ เท้าบวม
มือบวมเท้าบวม
หน้าบวม
ตกใจไหม
ตั้งเฉยๆนะ
โอ้
หัวใจเต้น110ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับนี่คือ Formula X ครับเป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผมถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับบอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Six Pack Project Podcast นะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกท่านพบกับโค้ชปูแน่นจักรินทร์บุญลาภ
เย้ กลับมาอีกครั้งครับกับรายการดีๆนะครับผมอย่าง Six Pack Project Podcast ของเราครับที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับแล้วก็มีหลังไมค์มามีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายว่าแบบอยากให้ทำ podcast แบบนี้เรื่อยๆทำเยอะๆเลยอะไรเงี้ยนะครับก็เลย
ล่าสุดไปยิมนี่มีคนทัก
ใช่มีคนทักว่าแบบชอบมากโค้ชคิดได้ไงเอาเรื่องฟิตเนสมานั่งคุยกันแบบ
เออ
joy ๆแบบนี้อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือจะเป็นแง่มุมเนาะในเรื่องของการพูดคุยของเรา
อืม
ก็เป็นธีมหลักที่ผมเชื่อว่าหลายๆช่องไม่ค่อยทำกันก็คือเรื่องเอาความจริงมาพูดเล่น
อืม
ไงธีมของเราเป็นไง
เอาความจริงมาพูดเล่น แล้ววันนี้เราจะเอาความจริงเรื่องอะไรมาพูดเล่นกันดีคะ
เรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวผมละกันเกี่ยวกับเรื่องของการ diet เพื่อการลดไขมัน
อ่า
หลายคนอาจจะมองว่าแบบโอ๊ยโค้ชปูแน่นมึงแบบเป็นอ่านเยอะรู้เยอะเคยประกวดมาแล้วเคยแบบ lean นู่นนี่นั่นไม่น่าจะเคยทำผิดมาก่อนเนาะน่าจะเป๊ะมากๆอะไรเงี้ยบางคนคืออาจจะบางคนเนี่ยหมั่นไส้ผมเลยนะคือแบบมึงจะเอางานวิจัยมันจะเอาหลักการที่หาอะไรมาเยอะแยะมากมายจะบอกอะไรให้ผมเนี่ยคือตัวโง่เลยคือเคยทำผิดมาก่อนเยอะมาก
อืม
โอ้โหบอกเลยว่าแบบสุดๆจริงๆ
ก็สรุปว่าคลิปนี้นะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์การลดไขมันแบบผิดๆ
ใช่ก็มาแชร์ให้ฟัง3เหตุการณ์ด้วยกันโหตั้ง3เหตุการณ์เลยนะ
สามเหตุการณ์เลยนะ นี่เคยโง่มา3รอบเลยเหรอ
จริงๆอ่ะโง่เกินกว่านั้นด้วยมันมีเรื่องของเพิ่มกล้ามด้วยเดี๋ยววันหลังเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
<laughs>
แต่ว่าเอาเรื่องของความโง่อีกเรื่องของการลดไขมันก่อน
โอเค
อย่างเงี้ยครับผมก็คือต้องบอกก่อนนะครับ ตัวของชุดข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันเนี่ยท่านย้อนกลับไปนะเมื่อ10กว่าปีที่แล้วมันน้อยมากนะครับหรือแม้กระทั่งย้อนไปเมื่อประมาณแบบก่อนที่เราจะทำช่องอ่ะคือประมาณแบบ
อืม
7-8 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าสู่โปรแกรมของการลดไขมันอ่ะมันก็จะมีเรื่องของ bro science หรือว่าเรื่องของแบบความเชื่อเนี่ยซะเยอะ 80-90% นี่คือบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่บอกต่อๆกันมา
เป็นเรื่องเล่า
เคยได้ยินเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวเรื่องของบอกต่อๆกันมาที่เกี่ยวเรื่องของการลดไขมันอดมื้อเย็น งดมื้อเย็นใช่ไหม
งดมื้อเย็น ถ้ากินตอน หลังพระอาทิตย์ตกเนี่ย อ้วน
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแบบไม่กินไขมันเลยหรือว่าไม่กินแป้งเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมอย่างเงี้ยครับผมส่วนตัวของผมนะครับคือผมเคย ไปเตรียมตัวประกวดเนี่ยงานแรกงานนั้นคืองาน Mr. Thailand ปี 2016ในย้อนกลับไปนะครับ
ว้ายนานมากเลยอ่ะ
นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะตัวของผมอ่ะเป็นสาย functional training แล้วก็ฝึก weight training แบบพื้นฐานก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างฟิตเป็นทรงหุ่นนักกีฬามีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะเป็นซิกแพคที่แบบไม่ใช่ซิกแพคแบบนักเพาะกายจะเป็นคล้ายๆนักมวยซะมากกว่า
ลีนลีน
lean ๆประมาณนี้ครับแต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือพอ มีโจทย์ที่เราจะต้องไปประกวดซึ่งเราจะต้องไปประกวดกับพี่คนหนึ่งซึ่งเราไม่ได้อยากจะไปประกวดไงคือพี่เขาบอกว่าเฮ้ยมึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อยอะไรเงี้ยเพราะกูอยากแข่งอยากไปประกวดเพราะตอนนั้นปีนั้นอ่ะเป็นปีที่คุณวูดดี้ เขาไปประกวดมิสเตอร์เพาะกายแล้วแบบเขาได้เขาเข้าอันดับ top 10เขาเข้า top 15คือเข้า top 15ใช่ป่ะ พี่เขามองว่าเฮ้ยถ้าวูดดี้เข้าได้กูต้องน่าจะเข้าได้เว้ยปีถัดไปแม่งเอาเลยก็คือเตรียมตัวประกวดเลย
อืม อืมอืม
เขาก็แบบหนีบผมไปด้วยเนื่องจากว่าผมเป็นเทรนเนอร์เขาใช่ป่ะทีเนี้ยพอเราเริ่มทำการ diet กันก็มีการเริ่มดูเรื่องของตารางการกินอย่างจริงจังก็ไปสืบค้นมาซึ่งตอนนั้นข้อมูลก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอก
อืม
เราก็ไปได้การทำ fasting มาแล้วก็เรื่องของการลดการทานแป้งแล้วกินพลังงานน้อยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็คือยังนับพลังงานไม่ค่อยเป็นยังนับผิดผิดถูกๆอยู่นั่นย้อนไปไกลมากเลยนะตอนนั้นคือยังไม่ได้เรียนเทรนเนอร์ด้วยซ้ำ
อืม อ๋อตอนนั้นยังไม่เรียนเทรนเนอร์ด้วยอ๋อเออเออเออ
ไม่เรียนเทรนเนอร์ด้วยเป็นฟรีแลนซ์อ่ะฟรีแลนซ์แบบมะนาวมะโหนกอ่ะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบก็ลองทำด้วยเราก็เอาโปรแกรมการลดไขมันทุกอย่างมากองรวมกันกินพลังงานต่ำใช่ป่ะทำ fasting ฝึก HIIT cardio นานๆ
อู้
ฝึก weight high rep
โอ้โห
แม่งแบบเก็บ
คือทำทุกอย่างแบบว่าทุกเม็ดพร้อมๆกัน
ทุกเม็ดทุกอย่างลงพร้อมกันวุ้ม
เป็นไง
เป็นไงล่ะช่วงประมาณ 2-3 week แรกครับเพราะว่าเตรียมตัวเนี่ยใช้เวลาแค่เท่าไหร่เอง8สัปดาห์เองนะบอกก่อน
อ๋องานรีบ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไม่ใช่เป็นสายเพาะกายไงเราไม่ได้รู้ว่างาน Mister Thailand มันแข่งเดือนไหนแต่ว่าได้ยินเขาพูดต่อๆกันมาว่าแบบเอ้ยมันจะมีแข่งนะเว้ยอะไรเงี้ยเดือนนี้เดือนนี้อะไรเงี้ยปกติเขาจะแข่งกันเดือนเมษาเงี้ยเราจะมารู้กันช่วงประมาณเดือนอะไรว่ากุมภากุมภามีนาเมษาเนี่ยช่วงประมาณ8สัปดาห์เนี่ยเราก็จะเตรียมตัวกันอะไรเงี้ยแล้วก็รีบทำ
อ๋อ อืม
ปรากฏว่า ทำไปประมาณ4สัปดาห์น้ำหนักแบบ
ฮวบเลยไหม
ลงดีน้ำหนักลงเลยประมาณแบบ 5-6 โล
อ้าวอย่างนั้นก็น่าจะดีสิ
ผอมเลยผอมเลยครับก็แบบเฮ้ยเราแบบเฮ้ยทรงแบบ
เออ นะเออ
มาแล้วซิกแพคเริ่มชัดอะไรเงี้ย แต่ พอเข้าเดือนที่2ครับเข้าสัปดาห์ที่15เอ้ยไม่ใช่เข้าสัปดาห์ที่ 5ผมเริ่มมีไข้
เข้า อืม
เริ่มมีไข้อ่อนๆและผมเริ่มไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง ไม่มีแรงยกเวท ไม่มีแรงไป cardio คือถ้าไป cardio นี่คือแบบ ขาแข็ง ยมนอนไม่หลับ แล้วก็กินอะไรก็แบบคือกินอะไรเข้าไปเนี่ยแป๊บเดียวก็หิวแล้วมีอาการโหยแล้วคือกลายเป็นว่าทุกๆอย่างแม่งแบบประดังประเดเข้ามางานก็ต้องทำบินก็ต้องบิน train ก็ต้อง train เตรียมตัวประกวดก็ต้องประกวด
โอ้โห ถาโถม
มันทุกอย่างมันถาโถมแล้วกลายเป็นว่าพอเข้าสัปดาห์ที่6ครับผมเป็นไข้แบบจริงจังเลย เป็นไข้ทีเนี้ย แล้วทำไงล่ะเรามี commitment ที่ต้องไปประกวดแล้วใช่ป่ะ
อืม
เราก็ทำการนี่เลยกินยาพารา กินพารา
เออแล้วก็ไปเวทกับ
ทีละ2 เม็ด
cardio เหรอ
กินพาราเพื่อไปซ้อม
ว้าย
กินพาราเพื่อไปซ้อมเพื่อไป weight แล้วก็ weight เสร็จปุ๊บกลับมาไอ้เหี้ยไข้แดกใหม่ แล้วก็แบบนอนหนาวแล้วงานก็ต้องทำก็คือก่อนไปทำงานก็ต้องกินพาราไปอะไรเงี้ยแล้วก็พอผ่านไปพอยามันหมดฤทธิ์เราก็ต้องกินพาราซ้ำใหม่เพื่อให้แบบเรายังคงมี condition ที่สามารถทำงานได้อะไรเงี้ยครับ
อุ้ยอันนี้ทุกคนฟังดูแล้วคือไงโง่ไหม
โง่สุดๆบอกเลยควายเลยแหละ
คือถ้าเป็นคนปกติเนี่ยต้องหยุดแล้วนะ
โอ้ย
ต้องหยุดสิ่งที่ทำอยู่ก่อนแล้วก็แบบมาวิเคราะห์ไหมว่าแบบว่ากูทำอะไรพลาดไหม
ไม่หยุด ศักดิ์ศรีมันค้ำคอมเป็นเทรนเนอร์ไง
ไม่คือตอนนั้นนะคือเข้าใจว่าแบบสิ่งที่เราทำอ่ะกูมาถูกทางแล้วแต่กูแค่เป็นไข้แค่นั้นเหรอ
คิดว่างั้นแต่ว่ารู้สึกว่ามันผิดปกติเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเข้าสัปดาห์ที่7ที่8แม่งยังเป็นไข้อยู่เลยคือผมเป็นไข้ติดต่อกันเดือนนึง
เดือนหนึ่งว้าย
ผมเป็นไข้ติดต่อกันเดือนนึง
ไปโรงพยาบาลไหม
พูดเหมือนตอแหลแต่เรื่องจริง
ไปโรงพยาบาลไหม
อะไรนะ
ได้ไปโรงพยาบาลไหม
ไปโรงพยาบาลก็คือไปหาหมอหมอก็ให้ยามาปกติไปโรงพยาบาลรัฐนะครับทั่วไปอะไรเงี้ย
หมอ อืม อื ม
แล้วเราก็บอกว่าเราก็น่าจะออกกำลังกายหนักด้วยนั่นหมอก็บอกให้พักแต่เราไม่พักไง
แล้วไอช่วงนั้นที่บอกว่าเป็นไข้อ่ะมันกินยามันยังไข้ลดได้แต่ว่าที่บอกว่านอนไม่หลับก็คือนอนไม่หลับแบบต่อเนื่อง
ก็นอนไม่หลับแต่หลับหลับตื่นตื่นครับผมก็คือจะมีแบบสะดุ้งตื่นนอนไม่ดีมันก็มีหลับแหละแต่ว่ามันก็นอนไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเข้าสู่วันที่แบบใกล้ที่จะประกวดมากขึ้นเท่าไหร่อ่ะอาการมันยิ่งแย่ลง
อืมก็คือนอนไม่ดีอืม อืม
มันยิ่งยมมันยิ่งแบบเหมือนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วโทรมไปหมดเลยแต่หุ่นนี่คือดูดีนะ
อืม นะ
คือลีนแต่ที่น่าแปลกใจคือเนื้อนิ่ม
ว้าย
เนื้อนิ่ม
ไงกล้ามเนื้อสลายกระทันหัน
เนื้อนิ่ม เนื้อนิ่มแล้วก็
เออ
fast forward ไปถึงวันที่แข่งขันใช่ไหมครับก็มีการแบบเหมือนต้องปั๊มกล้ามเพื่อที่ขึ้นเวที ปั๊มกล้ามไม่ขึ้นนะ บอกเลยมันแบบมันแบนไปหมดเลยอ่ะมันแบน
เออ
หลายคนเนี่ยนะครับวันที่จะวันใกล้ประกวดเนี่ยจะเครียดมากเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยจะได้หรือเปล่า
จะตกตาชั่งไหมอืม
จะตกตาชั่งไหมคือผมได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่5ผ่านน้ำหนักผ่านได้อาทิตย์ที่5คือผมต้องหนักเนี่ยอยู่ที่71ใช่ไหมครับ
<laughs> พร้อม อืม
วันที่ผมไปแข่งผมหนัก62
ฮะ
62 63ประมาณเนี้ย คือตัวบางมากตัวเล็กมากไปในสภาพแบบนักมวยที่แบบรุ่นแบบรุ่นเด็กอ่ะรุ่นตัวบางๆอ่ะ
เออ รุ่นเด็กอ่ะ <laughs> เออ
แล้วก็แบบไปแข่งก็โพสอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ยสรุปก็คือตกรอบแรก
อืม
แล้วก็กลับมาวิเคราะห์แล้วก็มาศึกษาเรื่องของการ diet เพื่อการประกวดอย่างจริงจังก็งานนั้นแหละ
อืม
ใช้เวลาศึกษาในเรื่องของการ เพาะกายในเรื่องของการสร้างกล้ามไปดูงานวิจัย ไปดูเรื่องของ diet ที่มันถูกต้องไปเรียนไป take course เยอะมาก
แล้วสรุปว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดในการแบบเนี่ยโง่ครั้งแรกเนี่ยคืออะไร
โอ้โห คือการ overtrain คือการกินพลังงานในค่าลบแบบไปต่ำกว่าค่า BMI อีกอะ
โอ้โห
แล้วก็พอเวลาเราแบบเหมือน cardio เยอะ แล้วก็ weight training แบบหนักด้วย
มีฮิตด้วย
กินพลังงานต่ำด้วย HIIT ด้วย มี HIIT ด้วย
เออ
HIIT เนี่ย2ถึง3ครั้งต่อสัปดาห์
โห
โอ้ตอน HIIT นี่ทรมานมากบอกเลยครับคือร่างกายมันจะแหลกให้ได้นะครับ
อืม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  อืม
มาพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บว่ามันเข้าภาวะ overtraining syndrome เลย
อืม
คือผมเคยเป็น overtraining syndrome มาก่อนบอกงี้เลยจากเหตุการณ์นั้น แล้วร่างกายมันก็แบบคือพังพินาศไปเลย ใช้เวลาในการ recovery อยู่เกือบเกือบเดือน
อืม
กว่าที่จะฟื้นตัวกลับมาได้ คิดว่าแบบโอ้โหจะตุยซะแล้ว ปรากฏว่าเออรอดมาได้ แต่ต้องขอบคุณเหตุการณ์นั้นที่ทำให้เราฉลาดขึ้น
เราก็เลยแบบมีความรู้เพิ่มขึ้นเพราะเราต้องไปเรียนเลย
เพราะมันเซ็งแล้วมันกลัวแล้วมันแบบมันโอ้โหอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าแบบคนประกวดทำไมเขาถึงหุ่นดีได้ขนาดนั้นแต่ว่าเขาไม่เป็นเหมือนอย่างที่เราเป็นคือแบบไข้แดกสภาพโทรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไปศึกษามาหลายอย่างก็ปรากฏว่าเออแล้วก็สุดท้ายก็คือเข้าสู่ใน
เออ อืม <laughs> อืม
loop ที่ถูกต้อง
อืม
นี่คือเหตุการณ์แรกเนี่ย
อ่ะมาถึงเหตุการณ์ที่สอง
เหตุการณ์ที่2เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของการตัดแป้งแบบไม่รู้สี่รู้แปดเอางี้ดีกว่า
หมายความว่าไงคะ
งานรีบ
อ่ะ
คืองานรีบในที่นี้คือเรารู้ว่าจะมีงานประกวดเนี่ย ในช่วงระยะเวลาประมาณ 5-6 สัปดาห์ เนื่องจากว่าเราไม่ได้อัปเดตว่ามันมีงานที่แบบมันกระชั้นชิดขนาดนี้อะไรเงี้ย
ก็ skip งานนั้นไปก็ได้ไหมล่ะ
มันแบบมันท้าทายมันอยากไป
โอ้
มันอยากไป
ยไง ก็เลยตัดแป้ง
ร้อนวิชาอะไรเงี้ยครับแล้วตอนนั้นก็เป็นสายเพาะกายด้วยขนาดแบบศึกษามาแล้วนะแต่แบบเราคิดว่าเราทำได้ไง
อ่ะ เออ เออเออ อืม
เราคิดว่าเราไหวเราก็เลยใช้โปรแกรมพิเศษก็คือ Keto Fast
ก็คือจากที่วันเนี้ยกินปกติอยู่พรุ่งนี้ keto fast เลย
ใช่เพราะเราเคยทำทั้งคีโตแล้วก็ทำทาง fasting มาแล้ว แล้วเราก็รู้ว่าอารมณ์มันเป็นยังไง
เออ
แล้ว keto fast มันจะสักเท่าไหร่เชียว
เออ
ก็เล่นตัว advance ตัวสุดเลยไง
ไงล่ะ ว้า
เออปรากฏผมก็เลยทำการ
ย
ทำ IF เนี่ยนะครับ20/4 คู่กับการทำคีโตไปเลย
keto fast
ใช่ซึ่งหลายคนน่าจะเคยฟัง
อืม
story นี้แล้ว
อืม
ผมเนี่ยในช่วงประมาณ 3-4 วันแรก ผมโอเคมากเลย คือแบบ เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ keto fast มัน chill อะไรเงี้ยออกกำลังกายได้มีเรี่ยวมีแรงครับ แต่พอเข้าวันที่ 5 จนกระทั่งเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ผมเจอว่าผมเริ่มมีอาการวิงวิง แรงในการออกกำลังกายเริ่มตก ทุกๆอย่างมันเริ่มยากการเคลื่อนไหวเริ่มยาก แล้วก็เรื่องของการคิดนี่คือคิดได้ช้าลง
สมองไม่ทำงาน
แล้วก็ที่หายนะที่สุดคือการไปบิน flight ฮ่องกง TG 600
อ๋อ อ่าเคยเล่าแล้วใครเคยฟังแล้ว
ไปบิน flight เช้าไปฮ่องกงซึ่งเป็น flight quick turn ที่แบบเป็น flight มหาโหดสำหรับลูกเรือหลายคนเพราะว่ามันจะมีอาหารเสริมอยู่เอ้ยไม่ใช่อาหารเสริมมันมีอาหารพิเศษอยู่เยอะอะไรเงี้ยใน flight อย่างนั้นนะครับวันนั้นนะผมได้รับการ
เออ
assign ไปอยู่ครัวอาหารพิเศษ
อืม
ทีเนี้ยวันนั้นนะอาหารพิเศษเจ้ากรรมแม่งก็เยอะซะด้วยแล้วเครื่องมันเป็นเครื่อง
อืม
เท่าไหร่วะตอง7 300
โอ้โห
เครื่องยำใหญ่ ลำใหญ่โอ้โหทีเด็ดเลย
อ๋อ เออ
ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือตอนที่ผมอยู่บนเครื่องเนี่ย ผมทำงานช้ามาก ผมแบบ
คิดเลขไม่ออก
คิดเลขไม่ออกเฮ้ยเอ๊ะ
เออ
vegetarian meal คืออันนี้อันนี้คือ Hindu meal อันนี้คือ lacto ovo อันนี้คือ vegan อันนี้คือโอ้ยมึงงงไปหมด
จนครัวตัวเองเนี่ยออกทันไหม
ไม่ทัน
แล้วทำไง
จนพี่ครัวหลังเนี่ยต้องมาช่วยแล้วก็แบบคือพี่สนิทด้วยนะ
อืม
พี่คนนี้สนิทด้วยแล้วบอกว่าไอ้บุงเป็นไรวะวันนี้ไม่มึงช้าไปหมดเลยวะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
พี่ผมขอโทษผมปวดหัวมากเลยซึ่งผมปวดหัวจริง
อืม
ปวดหัวแล้วผมคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยจนพี่เขามาช่วยจนกระทั่ง เสิร์ฟเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมเนี่ยนะเคลียร์ครัวเสร็จปุ๊บผมรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำเลย
อ้วกเหรอ
ท้ายเครื่องไปอ้วกแต่อ้วกอะไรไม่ออกเลยนอกจากน้ำ
อืม
อาเจียนออกมาเป็นน้ำอ่ะโอกโอกโอก
อืม
แล้วก็แบบนอนยมใช่ไหมแล้วก็ยังดื้อยังทำ fasting อยู่ ยังทำ fasting อยู่
แทนที่จะหาอะไรกินนะเออ
แต่โชคดีที่ขากลับผู้โดยสารน้อย
เออ
เราก็สามารถกระเสือกกระสนเอาตัวรอดกลับมาได้
เออ
แต่ทีนี้พอเครื่องลงถึงกรุงเทพปั๊บใช่ปะเราขับรถได้เราขับไปตรงไปที่ร้านข้าวเลยร้านอาหารตามสั่ง
สั่งอะไรกิน
สั่งข้าวผัดกะเพรา
เออ
ไข่ดาวพิเศษคือโหซัดเลยฟับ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 ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วเชื่อไหมหลังจากที่กินข้าวผัดกะเพราไปได้สักประมาณ15นาทีครับ หา
โห
ยเลย
คือไงขาดสารอาหาร
ขาดสารอาหารคือเขาเรียกว่าตัดแป้งเร็วเกินไปอะไรเงี้ยน้ำตาลตก
เออ เออ
แล้วก็อาการ keto flu มันเข้าแรงมาก
อืม
มันเลยทำให้เรามีอาการสับสนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยคิดอะไรไม่ออกมีอาการปวดศีรษะอะไรอันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากแล้วพอเวลาผมเจอใครก็ตามที่บอกว่าโอ๊ยตัดแป้งเลยดีไหม
ไม่ดี
เอ้ยทำคีโตเลยได้ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ได้
ทำ keto fast เลยได้ไหมโค้ช
อย่า
อย่
<laughs> อย่า
าหาทำ
<laughs> เออ
เคยโดนมาแล้วใช่ไหมนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของความโง่รอบที่2
เออ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ทีเนี้ยรอบเนี้ยก็ต้องขอบคุณเหตุการณ์นี้ทำให้ผมเนี่ยศึกษาเรื่องของการทำ keto fast ที่มันจริงจังมากๆแล้วก็ลงลึกไปถึงตัวของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ nutrition ในรูปแบบพิเศษในทุกๆแง่มุม เพราะว่าผมเชื่อว่าการ diet แบบพิเศษเนี่ยในทุกๆอันเนี่ยแม่งมีมันเป็นดาบสองคม มันจะมีฝั่งที่ดีเว้ยคือเออแน่นอนแหละมันทำให้กูผอมสุขภาพดี
อืม
แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะถ้ามึงทำผิดเนี่ยมึงซวยแน่นอนอันนี้บอกเลยซึ่งความซวยนั้นผมเคยเจอมาแล้วจากความมั่นหน้ามั่นโหนกแล้วก็ความแบบ
อืม
โง่ของตัวเองเนี่ยเอาบอกตรงเออเนี่ยนี่คือเหตุการณ์ที่ 2ครับผม
เออ อืมมาเรื่องสุดท้ายแล้ว
เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง ทำ fasting เหมือนกัน ประกวดเหมือนเดิม
อ้าวแล้วมันจะต่างกับ keto fast เรื่องเมื่อกี้ยังไงอ่ะ
คืออันเนี้ย ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ทำทุกอย่างอย่างลงตัว แต่ว่าเราเป็นคนอยากลอง เราก็เลยทำ คีโตใช่ไหมครับ ควบคู่กับการทำ prolong fast แล้วก็การทำ fasting ไง prolong fast คือการอดเกิน
อืม
24 ชั่วโมง
อืมอืม
ผมอด 72 ชั่วโมง
72 ชั่วโมงก่อนวันประกวดเหรอ
ใช่เพราะว่าผมต้องการลองแบบ
อ่า
deplete ไกลโคเจนดูเว้ยแบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะกำจัดตัวของไกลโคเจนเนี่ยออกจากตัวของกล้ามเนื้อครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากำจัดตัวของไกลโคเจนออกจากตัวของกล้ามเนื้อได้หมดใช่ป่ะแล้วเวลาที่เรากินตัวของ carb กลับเข้าไปครับ
จะได้ฟู
มันจะเกิดการ super compensation คือตัวของร่างกายจะมีการเก็บ
อืม
carb ได้มากขึ้น กล้ามของเรามันก็จะฟูขึ้น อันนี้คือผมทำมาเป็น
อืม
10 งานแล้ว แต่ว่าไองานเนี้ยผมมาอยากลอง
อืม
ผมอยาก test ว่าวิธีการเนี้ยมัน work ไหม มันโอเคไหม มันทำให้ condition ของผมมันดู peak ขึ้นไหม
ก็เลย work เลยไง
ก็เลยลองดู ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ แม่ง work จริง
เออ
เนื้อแทบแตกเลยนะเว้ย คือแบบเส้นเลือดมันปูดมากปูดปนกล้ามมันแบบ
เออ
separation คือแบบมันดูดีมาก แล้วงานนั้นก็คือได้แบบเหมือนได้top 3 ด้วย
เออ definition แบบดีเลยกล้ามนี่แบบดี
มันดี มันดีได้ถ้วยกลับมาคือแบบ เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวกูเอาใหม่
อ่ะพอได้ถ้วยเสร็จแล้วไปไงไปฉลองดิ
ได้ถ้วยเสร็จปุ๊บเราก็ไปกินข้าวตามปกติเออเราก็แบบฉลองแล้วก็กินกินอย่าง enjoy ด้วยเนื่องจากว่ามันได้รางวัลมาใช่ไหมมันก็มีความสุข
เออ อืม เรา ก็อดมาแล้ว72 ชั่วโมงยังไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่ ถูกต้อง ผมไปกิน ผมวันนั้นผมจำได้ ผมไปกินบุฟเฟ่อาหารเกาหลี ที่แบบว่าที่บอกว่าเป็น à la carte นะครับ
อืม
คือมันสามารถกินพวกมาม่าไอ้พวกอะไรพวกเนี้ยได้เป็นเมนูเมนูมาอะไรเงี้ย ผมกินใหญ่เลยเว้ยไก่ทอดกินแบบไม่หยุด กินไปกินมาเว้ย ผมรู้สึกแบบ มันตื้อๆ มันมึนๆหัวแปลกๆครับ ผมก็เลย ออกไป เดินออกไปสูดอากาศข้างนอก
หายไหม
อะไรนะ
หายไหม
ไม่หายแต่มันเริ่มตีขึ้น พอมันเริ่มตีขึ้นมาสักพักหนึ่งใช่ป่ะ ผมเดินไปที่ห้องน้ำความซวยคือห้องน้ำเนี่ยมันอยู่ข้างนอก แล้วมันต้องหยอดเหรียญ เข้าห้องน้ำไม่ได้
ทำไงอ่ะ
ผมเลยเดินอ้อมไปหลังห้องน้ำมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นคล้ายๆ เป็นแท้งน้ำแล้วก็เป็นช่องว่างใช่ป่ะแล้วก็เป็นห้องน้ำ
อ่า อืม อืม
ผมไปอ้วกอยู่ตรงนั้นนะ
ไม
อ้วกทิ้งจนหมดสิ้นเลยครับ
่ สิ่งที่เพิ่งกินมานะ
ที่กินมา สิ่งที่ไปกินมาคืออ้วกทิ้งหมดสิ้นหมดทำไมผมถึงรู้ว่ามันหมดรู้ป่ะเพราะผมอ้วกโอ้โอ้โอ้ออกแบบหนึ่งกองใช่ป่ะแล้วแบบเสร็จแล้วน่าจะสบายแล้วเฮ้ยแม่งมาใหม่
หัว
โอ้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 กองที่สอง
เออ
แบบเฮียน่าจะพอแล้วโอ้โอ้โอ้กองที่สามซึ่งผมดูก้วกของผมอะสามกองอะมันใหญ่ทุกกอง
มันคืออาหารที่กูเพิ่งกินเข้าไปนี่แหละเออเออ
มันคืออาหารที่ผมเพิ่งกินเข้าไปไง มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบโอ้โหตายห่าแล้วและที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะหลังจากวันนั้นเว้ย มันยังมีเรื่องที่เลวร้ายกว่านั้นอีกคืออะไรรู้ป่ะ ผมก็ยังคงกะว่าแบบแค่อ้วกอันนั้นคือไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะผมก็ยิงกินตามปกติเนื่องจากว่าอดมานานใช่ป่ะตามสไตล์นักเพาะกายคือมันอดอะมันก็จะกินกันใช่ป่ะมันไม่มีอะไรสามารถห้ามเราได้อยู่แล้วก็กินกินกินเว้ย
อืม อืม
สิ่งที่เจอคือมือครับ มือผมบวม บวมแบบมือบวมหมดเลยเท้าบวม
มือบวมเท้าบวม
หน้าบวม
ตกใจไหม
หน้าตึงบวมชา
ตกใจปะ
ตกใจมาก
ไปหาหมอไหม
ตกใจมากใส่รองเท้าแตะนี่คือแน่นเลยนะ
อืม
แต่ไม่ได้ไปหาหมอแล้วก็
ทำไมไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมไม่ไปเว้ย
<laughs>
แล้วก็หัวใจครับนั่งอยู่เฉยๆเต้นอยู่ที่100กว่า
อืม
100ประมาณถ้าตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ110นั่งเฉยๆนะ
โอ้
หัวใจเต้น110คือผมรู้สึกว่าแบบเชี่ยแม่งไม่ปกติแล้วอะไม่ปกติแล้วอะแล้วโชคดีที่ว่าผมตั้งสติได้แล้วผมไปทำการบ้านเพิ่มผมเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า
อืม
refeeding syndrome คือผมได้รับตัวของแร่ธาตุแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยกลับเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเร็วจนเกินไปจนร่างกายมันขาดสมดุล มันกลายเป็นว่ามันจะทำให้ผมเนี่ยหัวใจวายตายได้
โหยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เราก็เลยแก้เราก็เลยแบบแก้ปัญหาหน้างานปรากฏว่าเดชะบุญ รอดมาได้
อืม
ก็คืออาการบวมเนี่ยมันหายไปในระยะเวลาประมาณ48ชั่วโมงครับแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยก็คือทานน้อยลงต้องทานน้อย แล้วก็ดื่มน้ำเนี่ยต้องค่อยๆดื่มดื่มเร็วมากก็ไม่ได้ด้วยมันจะมีการเก็บน้ำอะร่างกายมันเนื่องจากว่าก่อนเพาะกายเนี่ยก่อนประกวดเนี่ยมันก็ต้องมีการตัดน้ำร่างกาย
ร่ำร้อง
มันจะ super compensate ทุกอย่างเลย
มันร่ำร้อง
มันจะ super compensate ทั้งตัวของแป้งตัวของน้ำตัวของแร่ธาตุ
อืม
คือถ้าเกิดว่าผมกินอาหารหรือกินตัวของแร่ธาตุหรือว่ากินน้ำเยอะเกินไปผมจะมีอาการบวมชึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบเจอแล้วแบบสยองขนลุกแล้วก็เฉียดตุยมากที่สุดมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมเนี่ยต้องมาแก้ปัญหาเยอะแล้วก็แบบต้องเอาตัวเองเนี่ยออกจากสภาวะนั้นเชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าผมไม่รู้เรื่องพวกนี้นะผมอาจจะตุยก็ได้นะ
จริงอันตรายมากเลยนะเอออันตรายมากเลยนะ
เพราะว่า มันอันตรายมากๆจริงๆเพราะว่านั่งเฉยๆเนี่ยมันยังหัวใจเต้นขนาดเนี้ยนึกถึงตอนเดินนี่แค่เดินขึ้นบันไดนิดเดียวผมยังเหนื่อยเลยอะ
อืม เออ
อย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าการไดเอทเนี่ยนะถ้าเรา ไม่ได้ศึกษาอะไรอย่างจริงจังหรือว่าอยากลองอะไรแผลงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบมันไม่ค่อยมันไม่ work เท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยคุ้ม
เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนี้ก็คือสอนให้รู้ว่าถ้าทำ prolong fast ไม่ควรจะแบบว่าออก fast ปุ๊บกินแบบ
ไม่ควรถล่ม
บุฟเฟ่ต์จ้าอย่างเงี้ยไม่ควรเออ
ต้องค่อยๆกินต้องกินโปรตีนที่เป็น lean meat แล้วก็ค่อยๆกินเข้าไปครับค่อยๆกินในช่วง2ถึง3มื้อแรกด้วยซ้ำ
อืม อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆแบบ work our way up อ่ะคือแบบเหมือนค่อยๆแบบเพิ่ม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 ขึ้นไปแต่ไม่ใช่แบบ อดมาเสร็จปุ๊บถล่มเลยอะไรเงี้ยโอ้โห
อืม ความแบบว่าวิบัติมาเยือน
ความวิบัติมาเยือนนั่นเองครับผมนะครับ
อ่ะถามเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับว่าคนที่ดูอยู่อาจจะสงสัยว่าการทำ prolong fast เนี่ยสามารถทำได้บ่อยแค่ไหนเดือนละกี่ครั้งคะ ถ้าสมมุติจะทำ72ชั่วโมงเนี่ย
เดือน โอ้ยผมถ้าเกิดเอาตามหลักการแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะไม่ควรเกิน2ครั้งแต
นะฟังไว้นะ
่ชีวิตจริงเดือนละ2ครั้งไม่รอด
อ่า
เดือนละ2ครั้งไม่รอดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งมากๆเรื่องนี้เรื่องของการทำ fasting จริงแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย prolong fast ทำทำไมก่อน
ก็มันผอมเร็วไงล่ะ
ส่วนใหญ่อ่ะเขาทำเพื่อ detox
อ่า
หรือทำเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของต้านมะเร็งนู่นนี่นั่นว่าไปใช่ไหมแต่คนอยากผอมอะอย่าไปแตะไปต้องแม่งเลย
อืม เออ
พูดจริงๆเนี่ยครับ
จริงมันไม่จำเป็นมันมีวิธีอื่นที่เราสามารถทำได้เนาะ
แต่งานนั้นด้วยความอยากลองแล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักตัวของผมมันเกินลืมบอกไปตอนต้นคือน้ำหนักตัวผมมันเกินเยอะอะไรเงี้ยผมก็ใช้ทางการทำ prolong fast เพื่อรีดน้ำแล้วก็รีดในส่วนของไขมันส่วนเกินเนี่ยออกไปซึ่งมันก็ทำได้ทันแล้วก็ condition ว่าออกมาดีแล้วไม่ได้รางวัลใช่ป่ะแต่ปรากฏว่ารางวัล
อืม รี รีฟีดไง
เนี่ยไอ้ตุ๊กตาเนี่ยแม่งไม่คุ้มกับชีวิตกูไง
เออ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมเลิกแข่ง
อืม
ด้วยในส่วนหนึ่งเนื่องจากว่ามันคือการที่เราต้องเอาสุขภาพของเราเนี่ยหลายๆอย่างเข้าไปแลกเนาะนะครับผมอย่างไรตามนะครับนี่คือเป็นเรื่องราวของการลดไขมันที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์อันเลวร้ายแล้วกันแต่มันก็จะมีข้อดีคือทำให้เราฉลาดขึ้น
อืม
นะ
แต่ว่าคนฟังในคลิปนี้เราก็ไม่ต้องไปทำตามทั้ง3วิธีนะคะมันแบบไม่โอเค
ครับผม อย่าทำตาม ลองมาให้หมดแล้วแหละ
เออ
<laughs> นะครับเชื่อผมเถอะทุกๆอย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามครับผมเคยประสบพบเจอมาก็แทบจะเรียกว่าทั้งหมดแล้วนะครับที่มาบอกเนี่ยนะครับผมก็ด้วยความห่วงใยไม่ใช่ต้องการจะไปขิงหรือต้องการจะไป
<laughs> อืม
discredit ใครไม่ใช่ผมต้องการให้คนที่ฟังผมทุกคนที่เปิดดูคลิปผมเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดผมไม่ต้องการจะขิงใครโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมยังไงวันนี้ผมโค้ชปูแน่แล้วก็โค้ชฝ้ายขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย